สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวเหมือนเดิมเช่นเคยมานะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวกะมาพบปะกันอีกแล้วนะคะ สำหรับหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาโทรคุยกับพ่อสารวัตรเป็นทางการเลยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยได้ยินเสียงพ่อสารวัตรโดนแล้วนะคะ อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงนำเนาะ พ่อจะว่าจังใดหลังจากออกโรงพยาบาลมาเป็นจังใดน้ำเสียง อยากให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะพี่น้อง สำหรับหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรในงวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 งวดเป็นยังไงนะคะ หลังจากโหนกระแสก็ยังถามกันอยู่นะคะ พ่อก็บอกอยู่ว่าเลขบ่เข้าก็ยังอยากได้อยู่เฮาก็ได้พี่น้อง เอาจังใดไปลองโทรถามพ่อเบิ่งดูเพิ่นสิว่าจังใดเนาะ งวดนี้เพิ่นสิให้เอาปังๆ บ่พี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดี
ค่ะ วันนี้แฟนๆ FC ขอฟังเสียงหน่อยนะพ่อนะ เป็นไงมั่ง สบายดีไหมคะ
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เป็นยังไงมั่งคะ
ปวดร่างกาย
ร่างกาย ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลมานี่ดีขึ้นหรือยังพ่อ
ดีขึ้นนิดหน่อย
นิดหน่อย พี่น้องเพิ่นฝากอันน้ำจิตน้ำใจมาให้พ่อ พ่อได้รับแล้วเนาะ
ครับ ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว ซ้อเขียวส่งให้เรียบร้อยนะคะ จำนวนเงิน 500 บาทนะคะ
ครับ
หวยลาวก็ไม่เข้าเลยเนาะ
ไม่เข้าเลย
เป็นยังไงพ่อ มีความรู้สึกยังไง หวยลาวเราไม่เข้า แต่พี่น้องก็ยังขอเลขอยู่เนี่ย
<laughs> ขอก็ยังไม่ถูกอีก
ค่ะ ค่ะ เสียใจนำอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ เสียใจกับพี่น้องอยู่ดีเนาะ
แม่เขาฝัน 20 กับ 1881 น่ะนะ 2002 กับ 1881 ค่ะ ยังบ่ออก
ค่ะ ดันไปออกตัวเก่าเนาะพ่อ
ครับ ออกหยัง
มันออก 10 เด้พ่อ ตัวท้ายแหม
ทั้งหมดหกตัวดิ
หกตัว หกตัวลาวนะคะ มันมา 253710 ค่ะพ่อ
253710 หมด
ค่ะ เจ็ด งวดนี้ฝันแล้วไปค่ะพ่อ คุณแม่ฝันบ่
ฝัน 20 กับ 1881
งวดนี้น่ะ
ครับ
งวดวันที่ 24 พฤษภานี่นะบ่พ่อ
นี่ละ
เอ้า คือเป็นตัวเก่าค่ะพ่อ
โอ้ ตัวเก่ามันทันออก
อ๋อ ตัวเก่ายังไม่ออกใช่ไหม
เออ ฝัน 10 01 มาออกตามหลัง
เออ มาออกสองงวดติดเลยนะ 01 เนาะ งวดแรกไอ้ฝันได้ 01 มาออก ฝันได้ 10 มาออก 01 นะคะ แล้วงวดที่สองฝันได้ 20 กับ 81 เนาะ ก็ยังมาออก 10 อีกอยู่แม่นบ่พ่อ โตตรงเลยบัดนี้งวดที่สองเนาะ 10 เนาะ
เนี่ย
งวดนี้ได้ 20 เนาะ
เลข 20 กับ 1881
1881 ตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมยังไม่ออกก็ต้องตามนะคะ เพราะว่าเลขความฝันนี่ก็สำคัญอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่างวดที่แล้วน่ะ ฝันเข้าสองงวดติดเลยนะคะ 01 กับ 10 เนาะ มันมาสองงวดเลยนะคะ แล้วงวดนี้พ่อก็ให้เลขชุดมาให้อีกเหมือนเดิมเช่นเคยในชุดสามตัวเนาะพ่อ ไปกลับก็หกคู่เนาะ
แม่น 80 81
โอ้ งวดนี้วิ่ง 8 เหรอพ่อ
80 81
อ๋อ
8 วิ่ง 8
อ๋อ เดี๋ยวนะพ่อนะ เดี๋ยวนะ พ่อฟ้าวเถอะดิเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเว้ากันโดนที่โทรศัพท์นี่พี่น้อง
ครับ
วิ่ง 8 จับคู่ 80 เหรอพ่อ
80 81 89
โอ้ 80 81 89 อ้าว
ครับ
มาเข้าเลขความฝันด้วยนี่พ่อ
เออ
เนาะ ตรงกันเลยเนาะ
ใช่
แล้วเลขพ่อเที่ยวนี้กลับด้วยไหมพ่อ ไปกลับด้วยไหม
ไปกลับ
ไปกลับเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
เออ มั่นใจอยู่ที่ 18 นะ
โอ้ มั่นใจที่ 18 ด้วย ค่ะ
ใช่
มั่นใจ 18 เหมือนเดิม งวดที่แล้วก็มั่นใจที่ 18 นะคะ งวดนั้นมันบ่มา งวดที่แล้วบ่มานะคะ งวดนี้อาจจะมาก็ได้นะคะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ
ใช่
ตรง
เลขถูกก็ดีครับ
ค่ะ ผิดถูกไม่ว่ากัน เพราะเราให้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขก็มีบ่กี่คู่เนาะ ไปกลับก็หกคู่ วิ่งก็วิ่ง 8 ค่ะ พี่น้อง ชุดเดียวเลยนะคะ พ่อก็ให้มาด้วยความหวังดีเนาะ ยังเสียสละเวลาที่มีน้ำใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆ นะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเรามาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้วก็เสียสละเวลาอันมีค่านะคะ ที่ไปคำนวณตัวเลขให้กับเราได้มามีแนวทางนะคะ พี่น้อง อาจารย์ก็ให้ความไว้วางใจกับ ส.เขียวเสมอมานะคะ ยืนอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมีเซียนดีๆ อาจารย์ดีๆ มอบความสุข มอบตัวเลขแนวทางที่แตกและปังให้กับ ส.เขียวมาโดยตลอดนะคะ พี่น้อง อาจารย์ทุกคน ส.เขียวบ่เคยถิ่มบุญถิ่มคุณค่ะพี่น้อง เรายังอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ผิดถูกไม่ว่ากัน ขอแค่เราได้เจอแนวทางที่ถูกต้องนะคะ เข้ามาอยู่ในช่องของเรานะคะ อาจารย์ก็ถือว่าสุขภาพก็ยังบ่ทันดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ยังให้ตัวเลขแนวทางเราเหมือนเดิมเนาะ เฮากะหวังว่าพี่น้องก็คงจะได้ยินชัดเจนแล้วเสียงพ่อเนาะ ว่าพ่อเป็นจั่งใด กินข้าวได้บ่ล่ะพ่อเดี๋ยวนี้นะ
กินได้บ่ทันเต็มที่
กินได้ยังไม่เต็มที่ ยังเจ็บคออยู่บ่พ่อ
เออ ไม่ค่อยอร่อย
ไม่ค่อยอร่อย
เออ
หมอเขาว่าเป็นโรคหยังพ่อ หมอว่าเป็นโรคหยังเดี๋ยวนี้
เป็นโรคแพ้ภูมิ ภูมิแพ้
อ๋อ เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเหรอพ่อ
ครับ
โอ้ ระวังยากเถอะ อย่าไปตากแดดได้เด้อพ่อเด้อ
อันตราย
เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองอันตรายด้วย ออกแดดก็ไม่ได้นะคะ ทำงานหนักไม่ได้
มีไข้ติดเชื้อ
อ๋อ มีไข้ติดเชื้อด้วยใช่ไหม
ครับ
อันไปเฮ็ดหยังคู่มื้อน่ะพ่อ พ่อทำเกี่ยวกับอะไรถึงได้ไปติดเชื้อ
เป็นกระเพาะเยี่ยว กั้นเยี่ยว
อันใดก็พ่อ
เป็น เอากั้นเยี่ยวนะ กั้นเยี่ยว
อ๋อ เฮากั้นเยี่ยว กั้นปัสสาวะนี่บ่พ่อ
แม่น
โอ้ มันเฮ็ดให้กระเพาะเยี่ยวเฮาอักเสบแม่นบ่
เออ อักเสบก่อนทีเดียว
ค่ะ พออักเสบแล้วบัดนี้
มีไข้
มีไข้
มีไข้ปวดตัว
เออ มันเกิดอาการอักเสบเพราะเรากั้นปัสสาวะ แล้วก็ทำให้ท่อปัสสาวะเรา กระเพาะปัสสาวะนี่มันขยายตัวเกินขอบเขตเนาะ มันก็เลยเกิดฉีกและบาดแผลเนาะค่ะพ่อ
บางทีนั่งนำพระนานๆ จังซี่เนาะ ครับ นั่งนำพระนานๆ
ค่ะ อ๋อ ไปนั่งกับพระนานๆ เพราะว่าพ่อเป็นมัคคทายกวัดเนาะ
เออ เออ
ค่ะ อันเมื่อนั้นเฮาคุยกันเรื่องอันสวดมนต์อันก่อน อันอิหยังก็ล่ะพ่อ บูชาพระเนาะ อาราธนาศีลเนาะพ่อเนาะ
เออ
ก่อนอาราธนาศีล เฮาต้องมีบทอันนะโม อิมินา บ่พ่อบอกหนูมื้อนั้นก็อันอะระหังเนาะ
เออ
ค่ะ ถวายข้าวก่อน คันเฮาบ่ได้จุดนี้ เฮาขึ้นไปสวรรค์นรกมันเป็นหยังก็พ่อ
เออ เพิ่นว่ามันไปยาก
โอ้ มันไปยาก
แต่ก่อนเพิ่นสิถามแต่ก่อนว่าอยู่ศาสนาอีหยัง
ค่ะ
อยู่ศาสนาอิสลาม เพิ่นก็สิเอาอิสลามถาม
ค่ะ
แม่นอยู่ศาสนาพุทธ เพิ่นก็สิเอาศาสนาพุทธถาม
โอ้ ค่ะ
อาราธนาว่าจังใด คันว่าได้ผ่าน
โอ้
ผ่านไปแล้ว
เป็นคำเปิดประตูสวรรค์และนรกแม่นบ่พ่อ
เออ
บทสวด บทสวดเหล่านี้เนาะพ่อเนาะ แต่ถ้าไผอยากฮู้หัวข้อว่าสวดบทใดจั่งค่อยสิผ่านประตูสวรรค์นรกนี่ โทรมาถามได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าพ่อมีแนวทางนะคะ พ่อก็เป็นคนวัดคนวาเนาะ อยู่กับพระกับเจ้ามาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาจั่งใดกะฟังไว้พี่น้อง สิ่งใดที่มันดีเฮาก็จำไว้ สิ่งใดบ่ดีก็จำไว้เป็นบทเรียนเนาะ การเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่มันมีจากสาเหตุที่ทำให้เราเป็นนะคะ ถ้าเราดูแลตัวเองดี ดูแลสุขภาพของเรานี่ เราไม่มีใครอยากป่วยหรอก แต่ถ้าเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร เราก็เอามาแบ่งปันประสบการณ์กันเพื่อตักเตือนซึ่งกันและกันเนาะ ค่ะ
ครับ
ก็ขอบบุญขอบคุณอีพ่อหลายๆ ค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็เตือนสติขึ้นสวรรค์และนรกด้วย แล้วก็ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็เตือนสติในการเจ็บป่วยนะคะ ทิ้งท้ายไว้ให้พ่อขอบคุณพี่น้องเอฟซีจักบาทหน่อยค่ะพ่อคะ
ก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกคนที่ติดตาม ถึงที่ถูกบ่ถูกก็ติดตาม
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ไว้ใจ แต่ว่ามันก็บ่ช่วงนี้
ค่ะ คุณพ่อ
ครับ พยายามหาสูตรใหม่ๆ มาให้อยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่ลงโต
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากๆ งวดนี้พ่อมั่นใจไหมพ่อ
มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
ฟังจากปากแล้วได้ยินแบบชัดเจนแล้วเป็นตาอุ่นใจเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอบบุญขอบคุณอีพ่อหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณพ่อค่ะ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรนะคะ งวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะคะ เลขฝันยังได้ตัวเดิมนะคะ 20 18 02 และ 81 ค่ะพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งนะคะ มา 8 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ 80 81 89 08 18 98 เด่นที่ 18 นะคะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางเอาไว้พิจารณาค่ะพี่น้องคะ ซอเขียวกะเพียงแค่เอามาให้เป็นแนวทางค่ะ แคปหน้าจอนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรค่ะพี่น้องค่ะ หวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 นะคะ แคปหน้าจอได้นะคะ ค่ะ เลขฝัน 20 02 18 81 ค่ะพี่น้อง วิ่ง 8 เม็ดเดียวนะคะ เข้ากับเลขฝันพอดีเลยนะคะ สำหรับเลขของอาจารย์พ่อนะคะ 80 นะคะ จับคู่ 80 08 81 18 89 98 เด่น 18 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ฟังจากปากชัดๆ แล้วกะ ขอให้วันนี้โชคดีและแตกปัง เอาสิริมงคล เอาเสียงพ่อมาฝากพี่น้องเอฟซีทุกท่านในวันนี้ ขอให้เสียงท่านจงดลจิตดลใจให้กับพี่น้องทุกท่าน ถูกหวยรวยเบอร์ไปกับท่านในวันนี้ด้วยนะคะ สาธุ โชคดีมีชัยค่ะ อำลาพาจากเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ